ตัดมาที่สนาม ตอนนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตซอลหญิงนะครับระดับมัธยม นะครับระหว่างสีฟ้ากับสีแดงนะครับสกอร์ตอนนี้ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ สีฟ้าได้บอลครับ เปิดไปลูกโอ้เกือบเข้าโอ้โห โอ้โหโอ้โห สีฟ้านี่นะครับอยู่มหนึ่งสีแดงอยู่มสองครับ ปีนี้จัดสีแบบแยกห้องเลยนะครับ สีแดงเป็นฝ่ายเล่นครับ พี่พลอย พี่บีม โอ้พี่เหนือน้องเหนือครับน้องเหนือวันนี้กับพี่ครับวันนี้มาจับประตู บีม ได้บอลส่งมาไม่ผ่าน พี่พลอยเหนือ ขว้างขึ้นมาให้พี่ไม่ผ่านแอปแฮนด์บอล เป็นลูกแฮนด์บอลครับสีฟ้าได้เล่นครับ
บังหน่อยบังหน่อยยืนบังหน่อย
เอาละครับตอนนี้ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายเตะ โจกข้ามคานไปสวย
ที่ก็มึงแค่สไลด์
เฮ้ยเกือบ นี่นะมันคนเสา
แมนมันมันมันหนักมวย แต่มันเป็นหนักอย่างอื่นเนี่ยใต้
เออ เป็นมายากลในใต้
จับจับตัวเล็กตัวนี้
นะครับมาชมต่อครับ
ไม้ไม้ดันดันเหล็กมาให้มันให้มันหนี
สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ส่งให้หมิวหมิวล็อกบอลลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านแอป
เฮ้ยมันมันทับอันนั้นอยู่มันทับอันนั้นอยู่มันทับนิดเดียวเฮ้ยมันจะขานั่นน่ะระวังระวัง ไปเสาแรกเป็นติดบ้างหน่อย โอโม
เบอร์เจ็ดพี่หมิว
เนี่ยมือนี่สีแดงขึ้นหนึ่งดี โอ้ยหูบัน
แบมส่งมาไม่ผ่าน ประตูนี่ถ้าถ้ายิงตรงประตูนี่เข้าไปเลยนะครับ อ่าลูกยังไม่ออกครับแบม แบมแบมแบม ไม่ผ่านพี่บิม พี่มนพันธ์ เปิดขึ้นมา ลอดฟางขา ลูกออกไป อากระเตื้องหน่อยครับประตูโอ้คือเชื่อเถอะเนาะส้มโอ ดูส้มโอครับคว้างบอลลูกนี้เบาๆไม่ผ่านพี่หมิวพี่หมิวซัดลูกนี้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอย่างง่ายดาย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เวลาในครึ่งแรกใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว อะ หนึ่ง สีฟ้า เอาขึ้นหน่อย ยังไม่ออกครับพี่มนต์ปันหมิวล็อกกลับหลังขึ้นมาครับไม่ผ่านพี่พลอย สีฟ้าครับพี่หมิวเปิดขึ้นมาให้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านสีแดง พี่นุเอาพี่นุกบ่นุกหรือน้ำเด่นไอ้น้ำ
ทรงคือหลังว่าจ้าผม
เป็นลูกโทษ อ่าตั้งกำแพงหน่อย อ่ะ บุยเกือบเกือบบุยยิ่งแห้งเลยมัน
ยิงแห่ง
ชุยเกือบเลยครับฉุยฉุย โอ้โหเข้าซะหน่อยเข้าซะหน่อยเข้าซะหน่อย แบมขึ้นมามิวขึ้นมามิว ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ระวังครับระวัง ลูกผู้เล่นครับ อ่า
เอาน้องวีใส่หมวกกันนี่ถือมันอยู่ในหมวกนี่ สิบห้านาที เออถึงแล้ว
ซัดยาวขึ้นมา หมดเวลาในครึ่งแรก หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสีฟ้านำสีแดงไปก่อน ครับต่อไปมาชมการแข่งขันในครึ่งหลังครับครึ่งเวลาหลังนะครับเกมจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สีแดงนะครับจะเป็นฝ่ายเล่นก่อนนะครับ อ่า เปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านพี่หมิว โยนเบาๆขึ้นไปให้พี่หมิว สีแดง โอ้สีแดงคือลายแถวบัตร เตะออกไปเลย เอาละครับ น้ำเหนือครับเป็นผู้รักษาประตูส่งให้พี่ พี่ขันพี่โอ เตะออก ไม่ออกเอาให้พี่หมิวพี่หมิวเปิดให้พี่แบมพี่แบมโอ้โหโอ้โหโอ้โห เปิดสวยครับเปิดสวยแต่ว่า แม่เมื่อกี้นั้นถ้าเกี่ยวได้ น่าจะเป็นประตู มาชมลูกเตะมุมครับเตะมุมลูกเดียวไม่ สีฟ้าเหมือนเดิมครับ
มันบอกมึงเห็นยังเนาะ
ไปอยู่หน้าเขาหน่อยดิ ยัดแรงๆเอาเอาอีก เอาอีกเอาอีกไปอยู่ข้างหน้าเขาหน่อย โอ้โหแอป แอปจับได้นิ่มนวลเลยนะครับโยนยาวมาให้ พี่มนพันธ์ พี่มิม พลอยพี่พลอยหลุยครับ ว่าจะเตะเท้าขวาแต่โดนเท้าซ้าย พี่หมิวนะครับตั้งลูกน่าจะยัดไกลเลยนะครับยัดลูกนี้มาโห ซ้ำครับอีกครับเป็นลูกเตะมุม ไม่ผ่านพี่แอปพี่แอปโยนมาให้พี่มิมพี่มิมยาวมาครับโอ้ถ้าตรงประตูนี่เป็นประตูเลยนะครับ สีแดงได้ลูกเตะมุมโอ้ยหลุยพี่มิมหลุยถ้าไม่หลุยนี่เข้าไปเลยนะครับเมื่อกี้
เตะถือนี่เขาเลยได้มั้ยนี่
โอ้โห บีมล็อก ไม่ผ่านพี่น้ำพี่น้ำสกัดออก สีฟ้าน่าจะยิงลูกนี้ยัดเข้าไปโอ้โหเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า ซ้ำเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกโอ้เตะออกครับ ตำแหน่งเขาก็ได้พักไป เอาแล้วก็มาต่อในเกมนี้ครับโอ้สีแดงจะทำประตูคืนได้หรือไม่นะครับพี่มิมยิงลูกนี้ออกข้างไปอู้น่าเสียดายน่าหงุดหงิดมากลูกนี้โอ้โห แม่ ลูกงามๆเลยนะครับ
พาบอลไปก่อน
เปิดยาวขึ้นไปโอ้น่าครับถ้าตรงประตูนี่เข้าไปเลยนะครับ มาชมกันต่อครับ พี่หมิว ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานไป เอาจะ ขว้างยาวขึ้นไป ไม่ผ่านสีแดง มาชมกันต่อ พี่พลอยเปิด เรียบขึ้นมาไม่ผ่านสีฟ้า สีแดงเตะออกไปอีกโอ้ยขี้ข้านน้ำเด้ สีแดงยิงเข้าไปลูกนี้ ไม่ผ่านสีฟ้า ไม่ผ่านนุกน้ำ โอ้ยเนาะ สีแดงต้องทำประตูคืนให้ได้นะครับโอ้โหไม่เข้าไม่เข้า ไม่โดนใครสักคนครับ คุณพระช่วยเอาประตูเล่นครับประตูเล่น โอ้โหถ้าเฉียด คนนี่ก็เข้าเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับต้องเข้าแน่ๆโอ้โห
สวยยิง ขึ้นมายิง
เป็นหน้าเสียดายครับ
ห้อยขึ้นมาทางขวาเลย
เปิดให้ เอา หมดเวลา การแข่งขันผลปรากฏว่าสีฟ้าชนะสีแดงด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์